ผู้บริหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ลงนามคำรับรองการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นายธีรชัยเชมนสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจำนวน ห้าสิบหก คนร่วมพิธีลงนามคำรับรองการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมหัวตะพาน โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กำหนดให้จัดทำคำรับรองการปฏิบัติงานในทุกระดับ โดยให้ความสำคัญกับการกำหนดตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ และค่าเป้าหมายการดำเนินงานทั้งระดับนโยบายและระดับปฏิบัติการ รวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด หน่วยงาน ประกอบด้วย กลุ่มสำนักวิชา วิทยาลัย บัณฑิตวิทยาลัย ยี่สิบ หน่วยงาน กลุ่มศูนย์ สถาบัน ส่วน หน่วย และสำนักงาน ยี่สิบแปด หน่วยงาน นายธีรชัยเชมนสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กล่าวอวยพรและให้กำลังใจคณะผู้บริหาร ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขและอยากเห็นวลัยลักษณ์เป็นดินแดนแห่งความรุ่งโรจน์ ทั้งทางด้านวิชาการและการปฏิบัติ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยการนำของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ ยังคงมีความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ให้เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยสมบูรณ์แบบแนวหน้าของประเทศศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติ ธำรงธัญวงศ์กล่าวว่า การทำงานจะไม่บรรลุผลสำเร็จ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสภามหาวิทยาลัย จึงมั่นใจว่าทุกความสำเร็จในวันนี้เป็นผลมาจากการทำงานหนักของผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นบรรยากาศภายในพิธีลงนามการปฏิบัติงาน มีการแสดงชุดพิเศษ ดับเบิลยู ยู Together Step Up to the World Ranking วลัยลักษณ์รวมใจก้าวสู่อันดับโลก เพื่อแสดงความยินดีที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับโลกโดย Times Higher Education อยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บวกของโลก และเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศไทย